กันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะฮะอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะไม่ได้มาอัปเดตอะไรไม่ได้มารีวิวนะฮะไม่ได้มาพูดถึงอะไร <laughs> ก็ในคลิปนี้นะครับไม่ได้มาอัปเดตนะครับไม่ได้มาอัปเดต ID นะครับไม่ได้มาสุ่มนะฮะไม่ได้พูดถึงกิจกรรมเดือนนี้เนาะเพราะว่ากิจกรรมเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับเงียบแบบเงียบกริบเลยนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับก็อยากจะมา ทำคลิปนะครับ แนะนำสำหรับคนที่เจอปัญหา แบบ ID นี้นะฮะก็ ID นี้นะครับ ทางบ้านนะครับส่ง ID มาให้เกิดจากปัญหาที่ว่าเฮ้ย ID เนี่ยมันเกิดบั๊กนะครับเนี่ย พอเรากดเนี่ยกดข้ามไปปุ๊บนะครับมันจะเป็นเครื่องหมายแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบฐานหายแล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะซึ่งเคสประมาณนี้นะครับเกิดจากการที่ เหมือนเราจะเล่นนะครับมันจะเกิดกับป้ายเหลืองเวลน้อยๆนะครับเริ่มใหม่ที่มันจะมีปัญหาในการเราชอบกดข้ามบางทีบอทนะฮะหรือว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะสอนเราเล่นถูกไหมแล้วเราไปรีบกดข้ามเอาตัวนู้นตัวนี้มาใส่จนแบบ ระบบเกมเนี่ยมันงงว่าเอ้ยทำไมไม่ทำตามที่เกมสั่งก็เลยเกิดปัญหาบั๊กแบบนี้นะฮะซึ่งเบื้องต้นที่ผม ทำคลิปนี้ออกมานะครับเพราะว่าอยากจะมาบอกวิธีแก้กับทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วก็ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็เอาไปแก้แล้วก็อย่าลืมเจอเพื่อนส่งต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าวิธีเนี่ยมันไม่ได้แก้ยากอะไรเลยนะครับเราสามารถแก้ได้เองนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์แก้นะฮะไม่ต้องไปเสียตังค์ให้คนนู้นคนนี้เก็บ10 20 30 50 100 บาทไม่ต้องไปเสียเราสามารถแก้ได้ตัวเองนะฮะแต่การแก้เนี่ยมันจะมีวิธีการอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งไอ้วิธีการตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามบอกให้ได้มากที่สุดเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเรียกได้ว่าการแก้เนี่ยมันจะปรับไปได้หลายรูปแบบผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะวิธีการแก้มันทำได้หลายรูปแบบแต่อ่ะเอาปัญหานี้ก่อนแล้วผมจะพูดว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่มีอันเนี้ยขึ้นเราต้องทำยังไงนะฮะอ่ะมาในเรื่องของการแก้ก่อนละกันนะฮะอันนี้ ID ทางบ้านส่งมานะฮะปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่น่าจะกดข้ามหรืออะไรสักอย่างนะที่ผมเกริ่นไปตอนต้นแหละ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้เจอเกี่ยวกับการข้ามเป็นฐานอาจจะแบบตรงนี้ใส่ Ranger แล้ว เหมือนหยิบ Ranger แล้วค้างอยู่งั้นอ่ะผมเคยเจอเคสเหมือนกันแบบเนี่ยหยิบวาง Ranger วาง Ranger วาง Ranger แล้ววางไม่ได้สักทีนะฮะก็ให้มองไปในเคสเดียวกันนะฮะซึ่งเอาวิธีการแก้นะก็ให้ทุกคนเนี่ยถ้าเจอแบบนี้นะก็ออกเกมไปเลยนะฮะเนี่ยคือต่อให้เราเนี่ยจะออกเกมเข้าใหม่นะฮะหรือว่าจะพยายามทำอะไรเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้คือทำให้ดูนะ เนี่ยต่อให้เราจะออกเกมเข้าใหม่นะครับจะแบบเราจะพยายามออกเกมเข้าใหม่พยายามกดจิ้มนะครับตามที่บอทนะฮะหรือว่าทางบอทของตัวเกม LINE Rangers เนี่ยเขาจะมีการแนะนำเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยไปใส่ Ranger ตัวละครที่มันผิดทำให้บอทเนี่ยมันมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตัวละครที่บอทจะเอานะฮะเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือนสอนว่า เราต้องสอนพื้นฐานกันหน่อยแล้วแหละนะฮะเนี่ยแต่เราใส่ Ranger ตัวบอจระเข้ไปนะฮะซึ่ง ID เนี่ยเจ้าของ ID บอกว่าเขาเป็น ID ลุงหนวดด้วยนะครับซึ่งน่าจะซื้อมานะครับหรือว่ารีมานี่ผมไม่รู้นะฮะก็น่าเสียดายเหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาลองแก้ให้เขาดู ว่าผมจะแก้ได้หรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ออกเข้าเกมนะฮะใครเจอเป็นตอนนี้นะครับออกเข้าเกมทำไปพร้อมๆกันเลยนะฮะออกเข้าเกม ออกแบบเนี่ยรีเกมใหม่นะครับเนื่องด้วยที่ตัวเกมเนี่ยปรับนะฮะ UI ใหม่แล้วนะครับหรือว่า interface ตัวเกมใหม่นะฮะทำให้ระบบตรงนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยการแก้เนี่ยมันต้องกด ลุยเลยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหรือประกาศผมจำไม่ได้แต่ณตอนเนี้ยง่ายขึ้นนะฮะพอมาหน้าต่างนี้นะทุกคนอย่าไปสนใจนะครับอันนี้มันเป็น pop-up ปกติกดปิดกดปิดกดปิดแล้วก็กดปิดนะฮะสิ่งที่ทุกคนต้องสนใจคือหน้าตรงนี้นะครับหน้าตรงเนี้ยจะมีไอคอนอยู่4อัน1คือข่าวสาร2คือประกาศ3คือกำหนดการนะฮะ4คือตารางล็อกอินนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออันที่3นะครับก็คือกำหนดการ พอเรากดกำหนดการเสร็จนะฮะให้เราหานะครับอันนี้ผมพูดเลยนะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของบั๊กตรงเนี้ยแล้ว เราเข้า stage พิเศษเนี่ยเห็นไหมว่าเราเข้าไม่ได้เพราะว่าเลเวลเราเนี่ยยังไม่20นะฮะอย่างเจ้าของ ID เนี่ยเขาน่าจะป้ายเหลืองประมาณ16ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกดจิ้มไปที่ stage พิเศษได้นะครับอย่างไอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะธาตุไม้ stage event เราก็ไม่สามารถกดจิ้มเข้าไปได้เพราะว่าเรายังไม่ถึงเลเวล100ส่วน stage พิเศษ PVP ก็เหมือนกันนะฮะ PVP ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า PVP ธาตุยังไม่มาเห็นไหมครับว่าการแก้เนี่ยมันจะต้องรอนะครับรอแบบรอนะครับต้องรอในสิ่งที่เรากดได้นะครับแต่อันนี้เป็นวิธีแก้ผมคิดว่าน่าจะทำได้ทุกคนนะฮะก็คือให้ทุกคนเนี่ยรอวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์เนี่ย Ranger Pass แต้มมันจะคูณเป็น2เท่าแล้วมันจะมีตรงเนี้ยให้เรากดซึ่ง Ranger Pass เนี่ยผมคิดว่าตั้งแต่เลเวล1ก็กดได้เลยป้ายเหลืองเวล1เนี่ยกดได้เลยอันนี้ใครเจอปัญหานะครับว่าแบบเฮ้ย ID bug นะฮะกดเข้าเนี่ยทำตามวิธีผมและกดไม่ได้เลยเพราะว่าเลเวลตัวละครต่ำให้กดที่ Ranger Pass ทุกคนเข้าได้ตั้งแต่เลเวล1ขึ้นไปอันนี้ผมพูดเลยเพราะว่าเลเวล1เนี่ยมันจะทำการปลดล็อก pass เนาะให้เราไปกดรับกดอะไรทุกคนสามารถเข้าได้แต่ต้องรอวันจันทร์นะครับเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นแต้มคูณ2ให้ทุกคนนะครับหาคำว่ากำหนดการเนาะที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วกดจิ้มเข้ามาอันแรกเนี่ยมันจะอยู่หน้าข่าวสารแบบนี้นะครับแล้วก็ กดคำว่ากำหนดการนะครับแล้วก็ถ้าใครแก้ไม่ได้จริงๆพยายามกดนู่นกดนี้เข้าไม่ได้รอวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์จะมีแต้มพาส2กดคะแนน2เท่ากดลุยเลยเห็นไหมครับว่าเราจะเข้าเกมได้ ก็คือเกมเนี่ยจะเด้งนะครับเราที่ไปหน้าพาร์ทนะฮะมาหน้านี้ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถแก้ได้นะมาหน้านี้เรายังแก้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามาหน้านี้แล้วเรากดออกสิ่งที่เกิดก็คือ มันจะเป็นแบบเดิมถูกไหมอันนี้ยังไม่ได้แก้เห็นไหมทำอย่างนี้ยังไม่ได้ต้องทำใหม่ไปครับโอเคนะครับมาหน้าเดิมเลยเมื่อกี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับก็คือเรากดกำหนดการกดตรงนี้กดลุยเลยนะครับถ้ามาหน้าตรงนี้นะครับไม่ได้แปลว่าเราแก้ได้นะครับถูกไหมไม่ได้แปลว่าเราแก้ได้ถ้ากดกลับไปแก้ไม่ได้สิ่งที่ต้องทำคือกด ข้างบน แล้วกดไปที่ทีมนะฮะมันจะอยู่ขวามือเนี่ยทีมกดทีมไปเลยแล้วปัญหาที่เกิดคือ Ranger ตัวนี้ใช่ไหมมัน bug Ranger ตัวนี้มัน bug เราก็เอา Ranger ตัวนี้ออกเราก็พยายามใส่ Ranger ที่แบบเหมือนตัวเกมเนี่ยเขามีให้นะครับเหมือนช่วงต้นที่ตัวเกมเขาใส่ให้เราอะพยายามใส่ไปนะครับอาจจะเป็น Ranger 6ดาวอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ID เขามีลุงหนวดจริงๆด้วยนะครับสำหรับ ID ทางบ้านที่ส่งมาแล้วมีนายอำเภอด้วยนะ
Nope.
เนี่ยพยายามใส่ Ranger ช่วงต้นเกมเนี่ยที่เขาให้เรามานะครับแล้วก็กดบันทึก นะครับ พอกดบันทึกเสร็จเดี๋ยวลองดูว่าได้ไหม นี่เห็นไหมพอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับก็จะเห็นนะฮะว่าปัญหาก็คือ ID เนี่ยเอาเลเน่ออกนะครับแล้วมีแต่บอสนะฮะไอตัวบอสจระเข้เลยทำให้ทางเกมเนี่ยหาตัวเลเน่ไม่เจอก็เลยกลายเป็นบั๊กแบบเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือให้เห็นนะพอมาหน้านี้เรากดตามที่เขาต้องการนะฮะถ้าเป็นแบบเนี้ยอย่าเพิ่งไปกดข้ามค่อยๆจิ้มไปทีละแบบค่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆค่อยๆจิ้มไปไม่ต้องไปรีบกดข้ามเดี๋ยวบั๊กอีกปิดไปนะครับพอมาหน้านี้ปิดนะฮะแล้วก็นี่เรียบร้อยนะฮะก็คือมันก็ปกติละนะครับเราก็เล่นได้ปกตินะครับสามารถจิ้มได้นี่นะ ออกมาเล่นได้อันนี้นี่ไอดง ID นะครับกดเปลี่ยนทีนี้เราเปลี่ยนทีมได้แหละเราอยากจะใส่ลุงหนวดอยากจะใส่ลุงหนวดใช่ไหมเราก็กดมืดมา นี่ใส่ลุงหนวดนะฮะอยากจะดูเกียร์นะฮะอยากจะดูเกียร์มีเกียร์อะไรนะครับก็สามารถที่จะดูได้มีผ้าพันคอมีนู่นมีนี่มีนั่นนะฮะอยากที่จะ ดู quest ว่าเราทำ quest ไปถึงไหนเราก็ทำได้ปกติแล้วนะฮะอันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับสำหรับบั๊กฐาน Ranger แล้วกันนะที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับออกเกมเข้าใหม่ให้ดูนะครับว่าปัญหานี้จะยังเกิดอยู่ไหมนะครับถ้าผมออกเกมเข้าใหม่แก้เรียบร้อยหรือยังหรือออกเกมเข้าใหม่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะผมคลิปวิโอเคนะฮะผมคิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะฮะก็ ถ้าเจอปัญหานี้ก็ลองเอาวิธีผมไปแก้ดูนะครับอย่าลืมนะครับถ้าทำได้เวลาเพื่อนมาเจอบอกต่อไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรเราสามารถแก้ได้คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงเนี้ยเกมเขาจงใจนะครับทำมาให้เราแก้ปัญหาเรื่องนี้ไหมแต่ก็เป็นส่วนดีนะที่ระบบ interface UI ใหม่เนี่ยสามารถทำให้เราแก้ปัญหาเรื่องฐาน Ranger มันวางไม่ได้บั๊กนู่นนี่ทำอะไรไม่ได้บางคนบั๊กเรื่องเกียร์ใส่เกียร์ไม่ได้มันก็จะมีวิธีอีกนะฮะเดี๋ยวเรื่องเกียร์ค่อยว่ากันใครมีปัญหาเรื่องบั๊กเกียร์แบบเฮ้ย มันกดใช่ไหมกดจิ้มผมเคยเจอกดจิ้มแล้วแบบเอ้ยมันต้องใส่เกียร์อะไรสักอย่างแล้วเราไม่มีแล้วมันก็ค้างอยู่งั้นอ่ะผมเคยแก้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะก็ลองส่งมาเดี๋ยวผมจะลองมาทำคลิปแก้ให้ดูถ้าแก้ได้นะฮะก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ